เดี๋ยวจะพาน้องไปเที่ยวเชียงใหม่นะไปกางเต็นท์นอน
ไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่าให้
ไม่ครับ
จริง โอ๊ย
มันก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันดีตลอดก็ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นไงนักศึกษาก็มีชีวิตที่มันยากผู้ใหญ่ก็คนที่ทำงานก็มีชีวิตที่ยากนักเรียนก็มีชีวิตที่ยากแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าที่มันทำให้เราผ่านเรื่องยากๆพวกนั้นไปได้
ของมัน
우리 오빠 생일 축하합니다.
เอ้ย อาฮ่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 า안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า นั่นแหละตอนนี้กำลังมาถึงดอนเมืองนะครับทุกคนวันนี้จะ fly นะครับจะลอยนะครับลอยไปที่ฟ้านะครับทุกคนไปสู่เหนืออะไรอย่างนี้นะครับเชียงใหม่อะไรอย่างเนี้ยก็จะมีบุคคลคนหนึ่งนะครับก็เป็นผู้หญิงอีกแล้ว ก็น้องสาวผมนะครับทุกคนก็อึนซอเนี่ยแหละช่วงนี้เขามาเที่ยวไทยหรือพักผ่อนที่ไทยเนี่ยแหละเป็นวันหยุดอะไรอย่างเนี้ยผมก็เลยอยากจะถ่ายกับน้องสาวหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวก็อยู่ไทยไม่นานอะไรอย่างเนี้ยเนาะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะพาน้องไปเที่ยวเชียงใหม่นะไปกางเต็นท์นอนก็จะซื้อเต็นท์ใหม่ให้น้องสาวด้วยตอนนี้ก็เดี๋ยวน้องสาวกำลังขับรถมาเองนะจากพัทยาตอนแรกจะให้นั่งแก๊ปมาแต่แก๊ป cancel ไปนะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมา 여보세요? 은세야, 어떻게 잘 오고 있어? 여보세요? 은세야, 저기 빨래 파킹에다 세워놔, 은세야. 빨래 파킹 알아? 빨래 파킹 세우고 아직 안 봤는데? 네, 시간 있어 아직. 근데 그 저기 네 น้องใกล้ถึงละหาอะไรกินก่อนดีป่ะไม่มีกาแฟอะไรให้กินของวันนี้มีแค่นี้เลย เดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อนนะทุกคน
몇 시에 왔어?
어?
몇 시에 왔어?
방금 왔어 방금.
방금 왔어?
เฮ้ยน้องสาวมาแล้ววะนี่ สวันนี้ดูแบบอะแต่งเต็มนะเนี่ยวันนี้นี่มีการม้วนผมด้วยได้วันนี้
อ้าวเหรอ ทำไมของเยอะจังเลยอ่ะ
มีแค่เต็นท์เนี่ยเดี๋ยวไปถึงอ่ะซื้อเต็นท์ให้ใหม่ก่อนเลย
จริงเหรอก็คือเออไม่รับรู้อะไรเลยไงว่าวันนี้ทำอะไรบ้างก็คือโอ้ป้าบอก
วันนี้ไม่มีอะไรก็เป็นศพชิวๆใช่ไหมกลับวันไหนเนี่ย
โอ้ เดือนกุมภา
ก็เหลือไม่กี่วันเนี่ย
ใช่เหลือเดือนป้าบอกว่าจะเออจะเรียกแท็กซี่ให้เดี๋ยวตี
ใช่ไหม อ่า
5:30อ่ะมีรถจะมารับนะหนูก็รีบแต่งตัวแบบแต่งหน้าไม่เสร็จโอเคไม่เป็นไรเพราะรถจะมาแล้ว
รถมาจริงไหม
แล้วตี 5:30หนูโทรหาพี่เลยพี่บอกว่าพี่โซพี่หาแกไม่ได้หนูแบบฮะแล้วหนูต้องขับรถมา2 ชั่วโมงอ่ะแบบ
เดี๋ยวเราพาไปสูดอากาศเย็นๆ
สูดอากาศเย็นๆได้
รอบนี้เราเน้นพักผ่อนครับทุกคน
อ้าวเหรอคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราเช็คอินก่อนนะ
แน่ใจเหรอว่าเป็นคลิปชิวๆอ่ะมันเหมือนรู้สึกว่าจะแกล้ง
ชิวๆไม่มีแกล้งไม่มีแกล้งนี่แบบขึ้นภูเขาชิวๆทำอาหารกินตรงหน้าเต็นท์เดี๋ยวเราไปเจอที่เชียงใหม่กันไปกัน
จะโดนแกล้งหรือเปล่า จริงเหรอ แน่ใจนะ ไปกัน
ที่เราไม่ได้นั่งเครื่องมานานแล้วเนาะ ใช่ไหมนั่งคู่กันอย่างเนี้ย
น่าจะ10 ปี
10 ปีที่แล้วไปเชียงใหม่รอบนี้อยากไปที่ไหนครับเราพอมีเวลาก่อนขึ้นดอยอยู่ไม่ได้คาดคิดอะไรมาเลยเหรอ
ใช่ก็แบบพอ บอกว่า
เออ
ไปเชียงใหม่เหรอโอเคเชียงใหม่แค่นั้น
เหมือนกันก็เลยเดินขึ้นมาไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่เลยแปลว่ารายการนี้สดๆเลยไปโน่นรถยังไม่ได้เช่านะเนี่ยต้องไปเช่าหน้างาน
ตอนแรกหนูบอกว่า
ทุกอย่างไม่มีอะไรเลยวันนี้ไม่มีอะไรเตรียมเลยสุดยอดไหม
เครียด
แต่รอดูทุกอย่างมันจะไหลเอง
อะไรเลย
ใช่
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
เชียงใหม่ เช่ารถก่อนเช่ารถก่อนไม่มีรถเช่าอ่ะ แม่ ไปที่เช่ารถอ่ะพี่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเช่าเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดี๋ยวขับขึ้นดอยนะ
ที่เช่า อุ้ยแต่หนูขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะ
เป็นไงมาเที่ยวกับพี่ชาย
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่มี plan ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้น ไหวไหม หิวไหม
หิวมาก
หิวมากสรุปจะกินอะไรอยากกินอะไร
อะไรก็ได้กินตอนนี้กินมาม่าเซเว่นก็ได้
ตอนนี้มองบอกว่าเมื่อกี้แม่งมาถึงนั่งหาเว็บไซต์ว่าอาหารทีเด็ด
เออ อากาศดีมากเลยอ่ะ
อากาศดีเนาะ
ว้าว
เชียงใหม่ตรงนี้ไหมโอ้ยดูดีนะเนี่ย
อ๋อแต่จริงๆตามที่โอป้าพูดเลยก็คือสไตล์ง่ายๆ
สไตล์ฝรั่ง
แต่ชอบตรงที่ว่าถ้ามาเชียงใหม่อ่ะไปร้านไหนมันก็จะมีข้าวซอย
เอาชุด breakfast
จริงเหรอนึกออกว่าจะกินกะเพราไปอยู่ไป
ไปหยก
หยกเรากินแต่สไตล์ฝรั่งเนาะ
ใช่ใช่ เอ็มเว้ย เอ็มนกที่นี่ดูไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ โดนไล่เยอะแล้วเนี่ยดูดิ
รู้ไหมว่าทำไมถึงมันมีน้ำตรงกลาง
อ๋อนี่เหรอคุณโตรู้ไหม
เออ รู้ว่ารู้ไหม
รู้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราบอกพร้อมกันเลยไง
อันนี้ เป็นประตูใช่ป่ะศัตรูป้องกันศัตรู
โอ้
เอ้ยเราเรียนประวัติศาสตร์มาเว้ยโรงเรียนเดียวกันนอนอู้
อุ้ยเรียนมานี่ น้อย
Fortuner
เฮ้ยดีอ่ะ
ว้าว มีรถแล้วเว้ยเดี๋ยวจะพาน้องสาวเนี่ยไปซื้อเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องสาวไปซื้อของกินด้วยจะไปขึ้นดอย
อืม ได้ ดีเลยค่ะ
หลักๆเราต้องแน่นอนนะต้องซื้อเก้าอี้อันเล็กแล้วก็มีเต็นท์เนาะอันนี้ก็ไปเลือกเลยอยากนอนเต็นท์แบบไหน
อืม ได้อันนี้ก็คือแบบเปิดประสบการณ์แบบใช้ชีวิตในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็แบบเราพา
อ๋อ
น้องสาวไปลำบากเนี่ย รอบนี้เราเน้นพักผ่อนครับทุกคน
เน้นพักผ่อนครับทุกคน
เราไปซื้อของกันปะ ร้านสวยไหม
แล้วก็ร้านสวยมากเหมือนร้านเกาหลีอะเหมือนช่องดำเลยอะเหมือนแล้วกังนำ
เกาหลี Let's go let's go แต่เต็นท์พี่ก็ซื้อที่นี่แหละ
จริงเหรอ
ใช่ที่นี่ของสวยมันเอาไปตกแต่งบ้านได้อะโอ้กลางวันก็สวยเนาะไม่เคยมาตอนกลางวันเลยพี่กับมีเต็นท์ตัวไหนบ้างครับ
อ๋อนี่น่ารัก
พื้นที่มันจะสำหรับ 3 คน
นี่สวยเนาะ ดูดีไซน์น้องอย่าดูราคา
ชอบชอบชอบที่เป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยงั้นหนูเอาไปตัวนี้ได้ไหมโอเคไหม
ดีไซน์
ได้ค่ะเดี๋ยวขอ
อันนี้
ได้ตัวนี้โอเคป่ะต่อมาเลือกเก้าอี้
เอาเก้าอี้ด้วย
ต้องมีเก้าอี้ด้วยซื้อเล็กๆก็ได้นี่ซอ
ซื้อเล็กๆแบบนั้นใช่ไหม
นี่ชรอนอ๋อโอเคไหม สบายไหมเอาแบบสบายก็โอเค
อันเนี้ยก้นจะลงไปลึกกว่าอันเนี้ยก้นจะลงไปไม่ค่อยลึกส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า
อุ๊บ
เอามา 7,000 มา
ทำไมเงินสดเยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดดิ
<laughs>
นี่ไม่ใช่เงินกระดาษ
เดี๋ยวนี้ใครเอาเงินไปอย่างนั้นนะเขาปกติเขาใช้สแกนจ่ายกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ก็ไม่เหมือนวัยรุ่นเลยอ่ะ
ไม่ วัยรุ่นน่าเบื่อสมัยนี้
เอางงมาก
Y2K รู้จักป่ะ โอ้ยเบ็ดเต็มด้วยวะ โอเครอดแล้วเว้ยยูทูบเบอร์แบบผมเมื่อกี้เราปล่อยน้องฟรีสไตล์นะทุกคนรอชาร์จแบตเนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปหาน้องกันคือรอบนี้แบบโคตร real อ่ะคือ real จัดเลยอ่ะแบตก็ไม่ได้เตรียมแต่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยดีกว่ารอบเนี้ยเราจะไม่โทรไปจองอะไรด้วยนะทุกคนไปสดๆเลยนะ
ฟองนะคะเมนูจัดเต็มกระเช้าของขวัญแล้วก็เมนูผลไม้
แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ เราจะทำอะไรนะเมนูวันเนี้ย
ของลูกชิ้นปิ้งรสชาติแซ่บเติม
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าก็โอเคนะ
ความสดอร่อยเด้งๆอร่อย
แล้วก็ผลไม้
ผลไม้อะไร
แล้วก็ความสดชื่นนะคะ
กับแครกเกอร์ให้มันดูสวย
อ๋อกะเจ้าแบบ feel ผู้หญิงเลยใช่ไหม
ๆนะใช่
เมียอะไรอีก
ตามไหวไหมอ่ะ
ตามไปดิ
ไหวใช่ไหม
โอเคจ่ายตังค์ ขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เกือบชั่วโมงครึ่งแล้ว
ชั่วโมงครึ่งละเลยครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะตอนนี้มาแยกดอยละว้าวว้าวดอยอินทนนท์ดอยอิน
ใช่
昔々あるところに、それはそれはとても不器用な魔法使いの少年がいたし、魔法の使い方もわからず、まじないの言葉をまき散らす。僕が良ければこれでいいのって神様も悩ました。現在千枚千回転、頭真ん中フル回転。
ถึงแล้ว นี่วันนี้มากางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะ เจ้าตรงนี้เลยสวยงามมองลงไปเห็นวิว ว้า ขึ้นได้เนาะ
ชอบตรงที่ว่าเราส่งเสียงดังได้ไม่มีใครอยู่
เออเหมือนเราเหมาตรงนี้เลยเนาะตรงนี้ครับที่ที่เราจะอยู่เราจะกางตรงนี้กันนะครับ มา
ได้
คิวเทลป้ายนึนโซ
ของหนูสวย
どう考えても絶対ね、教えては無理だって。
เนาะ แต่ไม่แต่ของมันเล็กไงมันจะทำง่ายกว่า
やっぱりあなたを
ได้เราทำได้
นี่วัยรุ่นกางเต็นท์
笑わせる方法はもうそうさ、
เบื้องต้นเสร็จแล้วนะ
抱きしめることだけね。見知らぬ子が一人また泣いて、お天道様も無視まじないで、笑わせてあげるふざけないで、片言で唱えるまじないで、道に迷う猫が差し出して、僕のポケットに何もないです。願いを一つだけ叶えてあげ、片言で唱える。
อึนโซ
ไม่ใช่เหรอ
ทำอะไร
เขาบอกว่าให้
ไม่ครับบอก
จริง เขา
อะไร
เขา
ถ่าย จริงจัด ถือไป
唱えるまじないで、道に迷う猫が差し出して、僕のポケットに何もないです。願いを一つだけ叶え。
โอเคปิดคลิปขอบคุณนะครับทุกคน
ค่ะจบแค่นี้
จบแล้วนั่งเธอแม่งชิลจัดเลยทำอาหารไหมหรือว่าพักก่อน
แต่ว่าถ้าเรายิ่งช้าเนี่ยมันจะมืดเลยนะปะต้องรีบทำ
ไม่เป็นไร ทำตรงไหนอะ
ตรงนี้
อาหาร
โต๊ะดูใหญ่มากเลย
ได้ไหม
เราชอบอ่ะ
เออ
เย้ โอปะล้างก่อนค่ะ
ทำไมแคมปิ้ง
ล้างสิคะ
เอามันเพิ่งมาจากบริษัทไม่ใช่เหรอ
โอปะ ไม่ใช่มันอยู่ใน
วันนี้เมนูอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มจากการทำสปาเกตตี้ครีมคาโบนาร่าแต่ว่าไม่ใส่ครีมเราไปหาสูตรมาที่ไม่ต้องใส่ครีมใส่แค่ไข่แล้วก็เบคอนแล้วก็ชีสจะไปทางแนวเกาหลีแล้วก็แนวฝรั่งเลยก็คือจะทำ
ครับผม เกาหลีมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นเกาหลีก็คือเราซื้อข้าวเกาหลีมาก็คือเป็นข้าวที่มาจากเกาหลีเลยแหละที่ไทยเขานิยมกินอะไรหรือเปล่าแต่นี่คือริชแฮมเป็นแฮมนะคะอร่อยมากอยากให้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆเหมือนกันค่ะอันนี้ชอบมาก
พูดอะไรนี่ผมกิน อันนี้ใช่ไหมผมกินข้าวได้หม้อหนึ่งอ่ะ จริงอันนี้ไม่อร่อยจริง
ถ้าในกรณีที่หนูทำสปาเกตตี้ไม่อร่อยเราก็จะมีตัวช่วย
พูดง่ายๆเรากินหมดนะทุกคนวันนี้ได้เฮ้ยสบายว่ะ
กลับมา ทำไมอ่ะ
นั่งเฉยๆวันเนี้ยยิงฉุบปะล่ะ
จริงเหรอ
มาดิ
คนชนะล้างคนแพ้จุดไฟ
ได้
เปล่ายิงจุบ เย้
เอามาให้หมดที่จะล้าง
อ่ะสามอย่างนี้
감사합니다
เน่ ชุดเชียงใหม่
เฮ้ย เท่ไหม
เท่อยากได้บ้างอ่ะหนูอยากใส่บ้างมันสวยอ่ะ
นี่ดูดิ layer นี่ layer ดู อยากดูให้ใจน้องทำสปาเกตตี้ต้นจนจบนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองกินดู
อันนี้เราไปอ่านเห็นมาจากคลิปนะเขาใส่เกลือ ปกติที่เห็นน่ะเท่ากับเหรียญ10 บาท
อ๋อนี่จำ
อย่างนี้ใช่ไหม
recipe มาหมดเลยเหรอ เหรียญ10บาทสองคนต้อง
แล้วก็
เอาอีกหน่อยมั้งสองคน
ตั้งนะ6 นาทีทุกอย่างต้องเป๊ะ ต่อไปนะคะ
เบคอน
เบคอนร้านอาหารที่เกาหลีจะสังเกตได้ว่าเขาจะใช้กรรไกรกันเยอะมากตอนตัดหมูบ้างตัดผักบ้างนู่นนี่เพราะเขาคิดว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มันทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้น ดีกว่ามืดดีกว่ามืดอะไรดีกว่ามีด
แล้วตัดผู้ชายนี่ตัดยังไง
ไม่รู้สิคะไม่เคยทำ
ไม่รู้
เราก็เลย
ตัดใหญ่ๆเลย
ไม่มันต้องไปบางๆไงสปาเกตตี้อ่ะ
ไม่เอา
อยากได้แบบหนาๆหรอนั่นมันไม่ใช่สปาเกตตี้
โอเควันนี้มืดเร็วนะเนี่ย
ใช่เราต้องรีบทำแล้วไม่งั้นเรามองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
คนจะมืดแล้ว ที่นี่มืดเร็วมากนะเนี่ย
หนูรู้สึกผิดกับคนอิตาลีหรือว่าคนที่สร้างไอเมนูคาโบนาร่าขึ้นมานะเนี่ยเราเพี้ยนทุกอย่างเลยตอนนี้
เอ้ยไม่แต่เส้นกำลังดี
ขอโทษนะคะ นั่นกำลังดีใช่ไหม
กำลังไปสวยอยู่
ว้าวว้าว โอเค จริงนะคะ
โอ้
โอ้ทำไมเอ้ยเสียดายอะเสียดายเสียดายมากนี่นะคะมีไข่แดงกับชีสนะคะเดี๋ยวผสมก่อน
โอ้
ตาม recipe ที่โซอ่านมาเขาบอกว่า โอ๊ย
ลุงปากมึงตอนนี้ไม่รู้แล้วตอนนี้ น้ำมันเข้าจมูกอ่ะอันนี้ไม่ใช่น้ำมูกนะลุงอันนี้มันเป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำมูก
เดี๋ยว ที่อยู่นะ
ลุงไอ้ถุง
เดี๋ยวโอ๊ย ชีสกับไข่แดงนะคะมาผสมกันให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เปิดไฟใหม่เปิดไฟได้ไหมคะแล้วก็มาใส่น้ำมันนิดนึง
เอาเสียง
มันยังไม่มีเสียง
โอ้ ยเบากิบ
ใส่เส้นนะคะ ลุย เบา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 หน่อยเบาเบาหน่อย เบา
Let's go, let's go, แรงอีกแรงอีก
เบาเบาหน่อยเบาหน่อยอันนี้เสร็จแล้วที่หนูเห็นก็คือใน recipe ที่ไม่ใส่ครีมเนี่ยเขาก็จะใส่ตัวนี้ลงไป
อันนี้คือ ชีสบวกไข่เหลือง
กับไข่เหลืองน้ำที่ต้มสปาเกตตี้อะค่ะเก็บไว้ ล็อกเสร็จแล้วปิดไฟนะคะซึ่งเดี๋ยว ขอชิมก่อนนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ถ้ามันไม่โอเคจะได้แก้ตัวจะใส่เกลือเพิ่มอะไรอย่างนี้ ไม่เลวตอนแรกหนูนึกว่ามันจะแบบออกมาแย่มากแต่ว่าโอ้ไม่เลว
นี่สปาเกตตี้ by อุนโซซิม
Yes.
อืม 이거
괜찮아?
맛있어.
나쁘지 않지?
응.
음.
อร่อยอร่อยเหมือนสเปซที่แบบร้านอาหารเลยอิตาเลียนจ๋า
ใช่ค่ะเขาบอกว่าพาสต้าที่อิตาลีที่เป็นคาโบนาร่าที่แบบเป็นต้องดั้งเดิมเนี่ยจะไม่ใส่ชีส
มาลากา
โอ้ยหนูหมดกินข้าวเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมอ่ะ
ทำไมโอป้าทำโจ๊กอ่ะ
ไม่ก็ไข่ไงเดี๋ยวมันจะสุกมันยังไม่เสร็จ
<laughs> No, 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 no.
โอป้าทำอะไรเนี่ยเอ๊ะแล้วถ้าบอกว่าเป็นข้าวโจ๊กเนี่ยมันก็โอเคแต่ว่าพอมันแบบว่าเป็นข้าวผัดไข่นี่มันก็แปลกๆแล้วนะ
โอ้โหโจ๊กว่ะ ไม่แต่ถ้ากินด้วยกันก็ได้อยู่
대박인데?
อืม
와우.
ดึงดึง
잘 먹겠습니다. 음. 음. ใครว่าคนที่มาอยู่แคมปิ้งหรือว่าแบบ backpacker เนี่ยต้องมีความอดทนสูงนะหนูว่าสิ่งที่เราเตรียมมาทุกอย่างมันต้องเบาที่สุดของต้องน้อยที่สุดแล้วเราก็ต้องเพียงพอจากสิ่งที่เรามีไง
ถูกต้อง ถูกต้องต้องน้อยที่สุด เหลือกี่ปีละ
เหลืออีก2 ปีค่ะทุกคนแต่เร็วนะป่ะ
เออเร็วนะ
จำได้ไหมวันแรกอยู่ยังร้องไห้อยู่แล้วไม่อยากไป
เออยังลงในไอลงในยูทูบอยู่เลยไปแล้วเป็นไง
เออ ใช้ชีวิตคนเดียวแต่พอไปอยู่ก็มันก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันดีตลอดก็ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นไงนักศึกษาก็มีชีวิตที่มันยากผู้ใหญ่ก็คนที่ทำงานก็มีชีวิตที่ยากนักเรียนก็มีชีวิตที่ยากแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าที่มันทำให้เราผ่านเรื่องยากๆพวกนั้นไปได้พอสิ้นปีเราก็จะนึกถึงแต่เรื่องดีๆอะไรเงี้ย
อืม เนาะ อืม เอาแล้วจบแล้วจะทำอะไรต่อ
มันบอกไม่ได้หรอกว่ามันอะไรอะไรคือคำตอบ
อ่า
กำลังใฝ่หาอยู่ล่าสุดหนูไปคุยกับแม่เว้ยแบบเนี่ยหนูไม่มีแฟนเฮ้ยแต่แม่โอเคกับการที่หนูไม่แต่งงานนะตอนแรกหนูนึกว่าแม่จะบอกว่าเอ้ยอึนซอต้องแต่งงานนะรู้เปล่าต้องมีลูกต้องแบบอะไรนู่นนี่ต้องประสบความสำเร็จในอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แม่แบบชิลมากแบบถ้าเธอไม่เจอผู้ชายที่เธอรักจริงๆอ่ะเธอก็ไม่ต้องแต่งงานก็ได้แล้วแบบเฮ้ย
อืม
พอคิดอย่างนั้นแล้วไม่อยากมีแฟนเลย
ไม่อยากเจอผู้ชายแบบไหน
เฮ้ยคำถามมันโคตรยากเลยวะโอเคนะถ้าบอกสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับ
เออไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยเนี่ยเราไม่ค่อยชอบคนที่แบบต้องให้เราอะรายงานตัวทุกครั้งอะแบบเราค่อนข้างมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีใช่ไหมพอความสัมพันธ์ที่ดีอะมันต้องเป็นความรู้สึกที่ว่าเราต้องเป็นคนที่อยากคุยกับเขาอะถ้ามีแฟนอยากให้แฟนเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบให้เวลาส่วนตัวของเราแล้วก็
ปัญญาอ่อนเนาะ สำคัญเพราะว่าระยะยาวมันเหนื่อยแบบนั้นอ่ะ
หนูเป็นคนที่มีนิสัยที่ว่าเราจะค่อนข้างแบบ respect เขามากที่สุดเราจะทำเพื่อเขามากกว่าเราอะถ้ามาอยู่ดีๆมาถามเรื่องความรักก็แปลกเนาะจะหาคู่ให้หนูเหรอ
อะไรนะ ไม่หา
จะโซเกตทิ้ง
ไม่มีแบบเล็งๆบ้างเหรอเรียนอยู่เดินไปเดินมา
เฮ้ยทำไมจะไม่มีอะไรมีสิคนหล่อมันเยอะจะตายแต่หนูว่าไปเรียนที่เกาหลีอะผู้ชายหล่อนะกรุงเทพผู้ชายหล่อเหมือนกันแต่ว่าคำว่าที่เราเห็นว่าเฮ้ยเฮ้ยหล่อกับการที่เราไปสนใจอะมันเป็นคนละอย่าง
เหรอ เรียนคณะอะไรนะตอนเนี้ย
สังคมสงเคราะห์
เกี่ยวกับอะไร
หลายคนถามนะคะจนมันเคยอันนี้เนี่ยขออธิบายก่อนนะจนมันเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบหนูไปออกกำลังกายเว้ยแล้วแบบคนที่ครูที่สอนออกกำลังกายเขาถามว่าเอ้ยน้องเรียนคณะอะไรคะหนูบอกว่าสังคมสงเคราะห์ค่ะเขาอธิบายได้ว่าสังคมสงเคราะห์คืออะไรหนูตกใจจริงๆที่แบบเฮ้ยมีคนรู้จักสังคมสงเคราะห์ด้วยมันเป็นคณะที่แบบใฝ่หาแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาให้คนชีวิตของคนน่ะมันดีขึ้นเอาแต่หนูมีอะไรอยากบอกอยากขอบคุณแบบทุกคนที่แบบให้กำลังใจพี่ชายตลอดแล้วก็คอมเมนต์อะไรดีๆมาฝากอะไรเงี้ยแต่ว่าในเวลาเดียวกันน่ะอยากให้เขาเข้าใจว่าหนูเป็นคนที่ไม่เปิด IG ใช่ไหม
เออเออเออ
ใช่แล้วก็ไม่ได้เป็นเพราะแบบเราหยิ่งหรืออะไรนะเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบรักความส่วนตัวเกินไปข้อสรุปนะคะก็อยากจะขอบคุณเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้หนูจะมีโอกาสตอนไหนที่จะมาขอบคุณชาวเคซีได้อีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ โอ
ก็ขอ้บคุณสำหรับความสนใจเสมอกับครอบครัวของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมรอบนี้
สนุกค่ะสนุกมากแล้วก็
อืม ก็มาพักผ่อนกับน้องแป๊บหนึ่งเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็กลับเช้าแล้ว
ถ้าสนใจชีวิตของหนูอยากอีกเนี่ยก็บอกให้พี่แทนมาหาหนูที่เกาหลีก็ได้นะคะ
สปอนเซอร์เครื่องบินก็ติดต่อมาหน่อยนะ
<laughs>
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
หนาวมากต้องไปนอนแล้ว
หนาว ตี 5ก็จะบอกว่าหนาวมากเลยผ้าห่มบางเฉียบอันเนี้ย
いつも一人で歩いてた。振り返るとみんなは遠く、それでも私は。
ของมัน
우리 오빠 생일 축 하합니다
เอ้ย เฮ้ยของขวัญเหรอ
선물ใช่แล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
เปิดดูเปิดดู
โอเค
เดี๋ยวถือให้
อ๋อขอบคุณครับตกใจหมดเลยนะ
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ตามจริงอันนี้คุณยายอุตส่าห์เขียนให้ด้วย
คุณยายเขียนให้เหรอโอ้น่ารักมาก
เตรียม ร้องไห้ด้วยนะคะต้องการน้ำตาด้วย
ต้องการน้ำตาให้อ่านเลยไหมหรือว่า
ใช่แล้ว ใช่แล้วตา
อุ้ยโซว่าสวยมากอุ้ยมันตั้งใจทำนะเนี่ย
ตั้งใจสิโคตรตั้งใจเลย
เฮ้ยมีเขียนวันที่แบบ มีวันที่แบบปีด้วย
ใช่
ว่าแบบ
ขออภัยนะคะหนูว่ารูปไม่เป็น
นี่ อันนี้ตอนเริ่มสายย่อ 2017 ใช่ไหม
ใช่แล้ว
2018 SMR คลิปแรก
โอ้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อุบลอ๋อที่จมน้ำไปช่วย
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็
2020 อันนี้ร้องเพลงวันเกตื้นก็ 2021 เล่นหนังเรื่องแรก Game Changer
ใช่แล้ว
2022 หุ้นส่วนเกินละ เป็นหุ้นส่วนพี่เบียร์
ใช่ ใช่แล้วก็นี่กำลังให้ดูว่าน้ำหนักกันลดลงมาก
นี่ เออเออว่ะ
วันนี้หนูก็เลยบอกพี่ชายว่าแบบโอป้ารู้ไหมแบบตอนที่โอป้าเริ่ม YouTube อะโอป้าก็ไม่ได้หล่อนะ
เออ ก็จริงอ่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
ที่ให้ของขวัญเนี่ย เป็นวันพิเศษแล้วตอนนี้โอ้ย
ใช่อันนี้จาก อมมัปปะ
โอ้
ฝากมา
โหย
อื
เฮ้ย สีม่วง
ม กำลังเตรียมอันนั้นใช่ไหมไก่ผมอร่อยที่สุดในโลก
เอออยากได้หมวกม่วงพอดีเลย ขอบคุณครับพ่อแม่
เออ ใช่
ดิอ
that's from me อันนี้ปกติใช้ใช่ไหม
เราอยากได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมโอป้าชอบใช้ลิปสติกสีอ่ะ
ใช่ โอ้ยครั้งแรกนะครับลิปเดียว ไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้นะเนี่ย
วันเกิดพี่กระเทยค่ะ โอป้าเซอร์ไพรส์ให้เราทุกวันไง Nice nice.